มาค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวคุกกี้เทพอัสนีแบบมีแยมสโตนกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยคือ skill นางเนี่ยฉันลืมไปแล้ว เดี๋ยวฉันจะมาอ่านอีกรอบนึงเพื่อที่จะทำความเข้าใจ แล้วก็ค่อยไปอ่านในแยมของนางอีกทีนึงนะคะ แต่ก่อนรับชมคลิปนี้เรามีร้านเติมเกมถูกและดีมาแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ รับเติมเกมคุกกี้รันคิงดอมรับเติมเหรียญเว็บตูนและเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเร็วทันใจตอบแชทไวปลอดภัยแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะ อัตรา critical ในระหว่างเริ่มต่อสู้เกินค่าที่กำหนด อัศนีผู้เป็นดั่งสายฟ้าจะอยู่ในสถานะ hypercharge ก็คือจะมี hypercharge hypercharge จะเพิ่มค่าความสามารถ 1% ของอัตรา critical ที่เกินมา 30 ถ้าสมมติว่าเราทำอัตรา critical เกิน 30%เนี่ย เราจะได้ลดความเสียหาย 1.2%จำนวนสูงสุด 60%นะคะ รู้สึกว่า 1.2 ถ้าบวกไป 60 เนี่ย ประมาณ critical 80% อะ ฉันว่าถ้าแบบคิดเร็วๆอะนะ แล้วก็จะมีเพิ่มพลังชีวิตให้ด้วยนะคะ 5% สูงสุด 250% แล้วก็ลด debuff คงที่ 30% คุกกี้ที่มี skill ธาตุไฟฟ้าลดความเสียหาย ก็คือถ้านางมี hypercharge นางจะแจกให้กับตัวที่เป็นธาตุไฟฟ้าด้วย แล้วก็จะมีพวกแบบ damage ช็อตแล้วก็ไม่สนโล่ด้วย ก็คือนางจะตีแบบทะลุโล่ไปเลย โดยภาพรวมเนี่ยสิ่งที่เด่นๆใน skill ของแรกเริ่มเนี่ย ก็คือ hypercharge นะคะ นางจะแจกลดความเสียหายให้ตัวเองให้กับเพื่อนที่เป็นธาตุไฟฟ้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามาเป็นแยมสโตนล่ะ จะมีฟ้าผ่าเพิ่มอัตรา critical ให้กับคุกกี้ที่มี skill ไฟฟ้า 9.5% เมื่อเข้าการต่อสู้ เพิ่มอัตราคริให้ตัวเอง 7% ต่อคุกกี้ในทีม 1 ตัวที่มี skill ธาตุไฟฟ้ายกเว้นตัวเองสูงสุด 28% ก็คือถ้ามีเพื่อนเนี่ยจะได้อัตราคริเพิ่มขึ้น ตรงนี้จะเป็น damage นะคะ ตีทะลุโล่เช่นเดียวกัน อันนี้ไม่สนโล่ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบตอนแรกเลย ความสามารถแรกที่เราอ่าน อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้าช็อตเหมือนกัน พายุสายฟ้านะคะ สองส่วนนี้จะเป็นส่วน damage แต่ที่มันเด่นๆเนี่ยน่าจะเป็น supercharge เพิ่มค่าความสามารถต่อ 1% ของค่าอัตรา critical ที่เกิน 80% แปลว่าใยเนี่ยต้องทำเกิน 80 ซึ่งถ้าเราทำ 90 เนี่ยก็คือใช้ได้นะคะ เพิ่มค่าความสามารถ 1% ของค่าอัตรา critical ที่เกินมา 80 ก็คือถ้าฉันทำ 90 เนี่ย ฉันได้มา 10% ตรงนี้ละ ซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีของตัวเอง 0.2 จำกัดสูงสุด 18% ก็ทำประมาณ 90% เนี่ยแหละเนาะอะคณิตคิดเร็วกันนะคะขี้เกียจคิดนะคะทำอัตราคี90 จบ เพิ่มความเสียหาย critical ของตัวเอง 0.5 สูงสุด 20%อ่ะประมาณ 90 100 ไปเลยอะ ทำไปเลยนะคะทำให้มันเกินเกินสูงสูงๆไปเลย <laughs> เทพอัศนีเพิ่มการเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายของ skill ตามสัดส่วนการเพิ่มความเสียหายของบิสกิตธาตุไฟฟ้า เพิกเฉยลดความเสียหาย 1%ต่อ 2%ของการเพิ่มธาตุไฟฟ้าสูงสุด 15%อันนี้คือเท่ากับต้องทำธาตุไฟฟ้า 30%ก็จะได้เพิกเฉย 15%นะคะ อันนี้ออกแนวจะไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้าเราไปทำลง arena เนี่ย ถ้าเราทำธาตุไฟฟ้าเนี่ย เพื่อที่จะหวังเพิกเฉย 15%เนี่ย ถ้าอยากจะให้คุ้มเนี่ย ฉันรู้สึกว่าเราต้องทำ15 15 ถ้าอยากคุ้มนะ เพิ่มไฟฟ้า 15 15 ต้อง 15 เท่านั้นด้วยนะ แล้วก็ช่องเนี้ยเป็นเพิกเฉย 2 ช่องเนี้ยคือเพิกเฉย ถ้าจะให้เป็นเป๊ะแบบเป๊ะ perfect เลยนะ ถ้าในกรณีปกติเนี่ยใช้เพิกเฉย 4 ช่องก็ยังโอเคอยู่นะ คือไม่ต้องมีไฟฟ้าก็ได้นะคะ เพิกเฉย 4 ช่องคือง่ายกว่าเอฟเฟกบวก 10 นะคะ เพิ่มอัตรา critical ของตัวเอง 15%ถ้าเกิดว่าเราบวก 10 เนี่ยอ่ะฉันมีอยู่ 90%ใช่ไหม เพิ่มอัตราคี15 เท่ากับตอนนี้ฉันมี 105 ก็คือจะปั้นง่ายขึ้น จะทำ super charge ได้ง่ายขึ้นนะคะ อัตราคีโดยภาพรวมฉันไม่แน่ใจนะคะทุกคน คือมันแบบเกินไปเลยเกินไปเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มการต้านทาน ลดอัตรา critical 25%เพราะว่าในกรณีบางตัวเนี่ยมันจะมีลดคีด้วยนะคะ นางเทพอัศนีก็เลยแบบ นี่เธอจะมาลดฉันเหรอ ฉันต้านเลย ต้านไปเลย 25%ห้ามมาลด บวก 20 ก็จะมีลดความเสียหายเพิ่มเติม 20%อ่ะอึดขึ้น กรณีที่เป็น super charge เพิ่มพลังชีวิตสูงสุด 20%แค่เพิ่มให้มันอึดขึ้นปะ บวก 20 ไม่มีอะไรหรอก บวก 30 ก็จะมีความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดสำหรับการโจมตีครั้งสุดท้ายของเงาอัศนี 25%ถ้าเป็นคุกกี้ความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตสูงสุดของการปล่อยกระแสไฟฟ้า 1.9% ทุกๆการเสียหาย 1 ครั้ง แล้วก็จะมีความเสียหายคงที่ตามสัดส่วนพลังชีวิตของพายุสายฟ้า 2.7% เอาเป็นว่า damage มันดีขึ้น เพราะว่ามันทำตามเลือดนะคะ damage แรง เทพอัศนีเปิดมาคือมี hyper charge เลยนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก super charge อันนี้คือถือว่า buff ครบนะคะ ถ้าเราบิวมาถูกต้องเนี่ย แล้วมันมี2 buff นี้ขึ้นเนี่ยคือถูกต้องนะคะ อันนี้คืออะไร ต้านทานการลดอัตรา critical อันนี้คือเอฟเฟกต์บวก 10 นะคะของแยมสโตน เพิ่มอัตรา critical 3 จุดอ่ะ เปิดมาแบบนี้คือเปิ้งครบจบนะคะอ่ะตีกับ PD บึ้ง นี่นะคะ ก็ความจริงอะ ถ้าเราใส่ skin เนี้ยเอฟเฟกต์สายฟ้ามันจะเป็นสีเขียวๆนะ แต่ว่า พอทำเป็นแยมสโตนมาปุ๊บเนี่ย สีคือไม่เปลี่ยนแล้วอะนะคะ แอบแบบว่าไม่เข้าธีมแล้วอะฉันรู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้เวอร์มากอะนะ ส่วนตัวฉันรู้สึกไม่ได้เวอร์มาก แล้วก็แอบหลุดคอนเซปต์ด้วย เพราะว่าฉันใส่ skin สีเขียวมา มันควรจะเป็นสีเขียวๆนะตอนแรกอะแต่ตอนนี้คือมีแค่ก้อนเมฆที่แบบจะเป็นสีเขียวๆอะแอบนอยอยู่เหมือนกันนะคะ เอฟเฟกต์ไม่ยอมเปลี่ยนตามเวอร์ ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะใช้ทีมนี้ก่อนนะคะ แค่ทีมเดียวนะคะ ทีมเทพอัศนีทีมนี้เลย โอเค ตัวแรกเนี่ย ตอนนี้โฮลี่เนี่ย ฉันแอบใช้เป็นพลังชีวิตล้วนแล้วนะคะ ให้มันแบบว่าอ้วนจิมิไปเลย แล้วก็บิสกิตฉันใช้เป็น cool time ล้วนเนาะ ให้ออก skill เร็วๆ ในส่วนของเทพอัศนีเนี่ย ฉันแอบใช้เป็นลดความเสียหาย cool time อัตรา cri พลังโจมตีนะคะ แล้วก็ทำอัตรา cri ให้ล้นไปเลยนะ ล้นๆไปเลยเพื่อที่จะได้ใช้ super charge เนาะ อีหวานฉันใช้เป็น cool time 3แล้วก็โจมตี 3 นะคะ แบบนี้เลย feel นี้บิสกิตก็เป็น perk ล้วนนะคะ เออ ฉันลืมเปลี่ยน คือฉันต้องใช้ perk ล้วนให้กับเทพอัศนีเนาะ เพราะว่ามันปั้นง่ายกว่า แล้วก็ Shadow Milk นะคะ ฉันใช้เป็น cool time ล้วนนะคะ เน้นป่วน skill แล้วก็บิสกิตเป็น perk 4ช่อง แล้วก็น้องกระตุยเนี่ย ฉันใช้เป็น cool time โจมตีอัตรา cri แล้วก็เพิ่ม buff นะคะ ฉันใช้ไอชิ้นที่มันเป็นทาร์ตเนี่ยเป็นเพิ่ม buff นะคะ แล้วก็บิสกิตฉันก็ใช้เป็นเพิ่ม buff นะคะ ตอนนี้เพิ่ม buff ของฉันอ่ะจะ 27%แล้วฉันก็จะไปบวกกับ 8%ของการที่ว่าเพิ่ม buff ในเซตสุ่ม skin น่ะ เซต skin legendary ต่างๆเนี่ยฉันจะได้มา 8%เท่ากับว่าตอนนี้เพิ่ม buff 35%นะคะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะสูงสุด 35%เนาะ น้องก็จะมีพลังโจมตีมากขึ้น แล้วก็จะเสกไข่ครบด้วย แต่ความจริงอะทำเพิ่ม buff แค่ 25%ก็พอนะคะ เสกไข่ครบเหมือนกัน สมบัติหีบนกหวีดแล้วก็นาฬิกานะคะ ผู้นำก็ฉันขอใช้เป็นโฮลี่นะ ของเทพอัศนีมันแบบมันต้องเล่นกับเพื่อนที่เป็นธาตุไฟฟ้า แล้วมันแบบมันไม่มีใครมาเล่นคนเดียวอะ่ะ ฉันก็เลยใช้โฮลี่ไปเลยจบๆ เราจะตีไปเรื่อยๆ แล้วเราจะมาดูว่าเราแพ้ทีมไหนบ้าง เราก็จะได้จดเอาไว้เนาะว่า ทีมนี้มันเลิศกับทีมนี้ ทีมนี้มันไม่เลิศกับทีมนั้นอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งทีมแรกเราน่าจะเจอกับเพียว แล้วก็น่าจะเป็นน้องกระตุย ใช่ไหม ดูสิ ถูกไหม อ่าใช่ ฉันเดาถูก มาดูกันว่าเราจะชนะไหมนะคะ เอาแบบช้าๆนิดนึง 1.5 พอ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเทพอัศนีโดนล็อก ไม่นะ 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 ไม่ได้เล่น ยังไง อย่านะ อย่านะ Oh my god อีหวานอย่าตาย Oh my god โอ๊ย เทพอัศนีโดนล็อกว่ะ แลดู แต่ชนะปะ เออชนะนะ โอเคชีก็ยังชนะอยู่นะคะแต่ว่า damage คือแอบมอมนะคะก็คือให้คนอื่นแบกเวอร์อันนี้แอบแกล้งเพราะว่าโดนล็อกช่ำมาดูทีมนี้นะคะเป็นเฟอร์เลตกับเพียวนะคะแล้วก็มีแว่นเขียวด้วย ชีจะล้างสายฟ้าของเทพอัศนีได้หรือเปล่ารอบนี้เกมตุ๊บของจริง test เลย test เลย ความจริงอะเทพอัศนีมันไม่ควรโดนล็อกปะ ฉันต้องไปปั้นตัวอื่นให้โดนล็อกก่อนแล้วนะถ้าอย่างเงี้ยเฮ้ยแต่รอบนี้แลดูแบบถูกต้องอยู่ รอบนี้แลดูถูกต้องอยู่ใช่ไหม ได้เล่นอยู่นะ แล้วคนอื่นก็เก็บงานต่อ ได้ไหม ได้นะ เออ เฮ้ยชนะอยู่นะเนี่ย เลิศๆนะคะฉันไม่แน่ใจว่าชินเลิศหรือเปล่าแต่ที่แบบฮิวเลิศจริงๆอ่ะคือนางกระตุย <laughs> ฮิว17 ล้านไปเลยมาทีมนี้นะคะมีผู้ดักคีด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นทีมอะไรน่าจะเป็นล็อกสตาร์ใช่ไหม ใช่ เราจะแพ้ทีมล็อกสตาร์ไหม ดูสิ เริ่มเลย อีหวานโดนล็อกก่อนเหรอ Oh my god รอบนี้แลดูแบบ คือเรารับ damage เยอะมากรอบเนี้ย เออไหวปะไหวปะ Shadow Milk แบก โฮลี่กระแทก นี่แหละ กระแทกอีก ถูกต้อง ก็ยังชนะอยู่นะคะตอนเนี้ยเทพอัศนีไม่ค่อยติดเลยเห็นปะ meta ก็จะมีแต่โฮลี่อีหวาอะไรเงี้ยจากที่เราส่อง top เซิร์ฟอะนะคือทีมมันก็แบบ ไม่ค่อยมีคนเล่นกันอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะเพราะเราก็ชนะ arena เนาะอันนี้เตรียมแพ้เลยพูดเลยนะคะคะแนนน่ากลัวสมบัติน่ากลัว damage คือน่าจะสนั่น เตรียมขิด นะคะ ถูกไหม ถูกไหมถูกไหม นี่ไงไม่ทันได้เล่นเลย แปลว่า ทีมเนี้ยต้องเลี่ยงพูดอัคคี ที่มีแมลโลบันนี่แบบนี้ นะคะ อันนี้คือขิดเลย อันนี้ห้ามสู้เลยฉันรู้สึกว่าถ้าเทพอัศนีตายก่อนเนี่ยคือจบ ถ้าอีหวานโดนล็อกแบบเนี้ย คือก็จบเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอีหวานก็แบบไม่ได้อยู่ทำ damage เลยอะ เอาไงดี เอาไงดี ไหวไหม รอบนี้น่าจะไม่ไหวนะคะ ไหวไหม ไหวไหม ไม่ไหว โดนโฮลี่กระแทก ไหวไหม Oh my god เกือบชนะอยู่ฉันว่าทีนี้น่าจะชนะนะคะ คะแนนน้อย อาจจะเป็นเพียวกับเมโลบันนี่เนาะ ลองดู ถูกไหม ถูก
ไม่ใช่เหรอ
อาจจะตีเพียวชนะหรือเปล่า ถ้ารอบนี้ชนะก็แปลว่าตีทีมประมาณเนี้ยได้อยู่ ได้ไหม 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 กระแทกมัน กระแทกมันทั้งคู่เลย โอ้ยตุยแล้วว่า โอ้ยยังไงอ่ะ แล้วเราเจออันดับเยอะด้วยไง โอเค อันนี้สู้ไม่ไหวว่ะอันนี้คือน่าจะเป็นทีมเดียวกันเลยนะคะ ถูกไหม ลองดู น่าจะใช่เลย เมโลบันนี่ถูก ทีมเดียวกันเลย นะคะ ดูสิ ใครจะชนะ ถ้าเกิดว่าฉันแพ้เนี่ย ฉันต้องไป setting อีหวานใหม่ละนะคะ ฉันต้องไป setting ใหม่ละ ในทีมนี้นะ นี่ไง ปัญหาคืออีหวานฉันโดนล็อกตายไง นี่แหละ อันนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ แบบนี้คือไม่ถูกต้องนะคะ ต้องไปเซตใหม่นิดนึง
A few moments later.
นี่นะคะ เปลี่ยนเลยโฮลี่เปลี่ยนเซตเลย เป็นเซตที่ไม่เพิ่มเลือดเลยนะคะ ไม่มีเลือดเลยนะ เลือดเท่าไหร่ เลือด1,000,000 <laughs> อาจจะโดนล็อกก็ได้นะคะ ใครจะไปรู้ คือเราต้องใส่จนกว่านางโฮลี่จะโดนล็อกก่อนอันนี้โดนล็อกก่อน แบบนี้คือใช้ได้ละ นี่แหละ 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 นะคะ แบบนี้เปิดมาเว้ยแต่อีหวานฉันบางมากเลยอะ โอ้ยโฮลี่โฮลี่ ไหวไหม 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 oh my god เกือบเขตนี่นะคะ อันนี้คือเซตมาแบบว่าจึงขึ้นละ แบบนี้ละถูกต้อง damage คือเยอะอยู่ว่าไม่ได้แล้วตอนนี้ อันนี้คือใช้เป็นโฮลี่ cool time ล้วน ไม่เพิ่มเลือด แล้วก็บิสกิตเป็นลดความเสียหายล้วน ติด cool time อันนึง โดนล็อกเลย โดนไหมอะโดน นี่แหละถูกต้องมาก อันนี้คือถูกต้องเลย นะคะ แต่กระแทกหน่อยโฮลี่เดี๋ยวตุย โอ๊ย อันนี้ไม่ถูกละ แต่ยืนไหวปะ ได้ปะ อันนี้เริ่มไม่ค่อยถูกละ อันนี้คืออีโฮลี่ฉันแอบแบบแอบบางไปนิดนึงนะคะ อันนี้ไม่ถูกละ ทีมนี้นะคะ ดาวเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ขอเดาว่าน่าจะเป็นแมลโลกับเพียว ถูกไหม ถูก เพราะว่าชีดาวเยอะมากแต่ว่าคะแนนคือแบบไม่ได้เยอะอ่ะ ก็คือเป็น2ฮิล โอเคโฮลี่กระแทกถูกต้อง กระแทกคืน อีหวานห้ามตุยโอเคถูกต้อง โอ้ยอีหวานโดนล็อก2รอบตายเลยค่ะ แต่ว่าถูกต้องนะอันนี้คือถูกต้องนะคะ เพราะว่าชนะเวอร์ นี่แหละ เลอค่าลูกคุณหนู แบบนี้แหละ damage 11 ล้านถือว่าเยอะนะไม่แย่เลยไม่แย่เลยอ่ะเดี๋ยวฉันจะลอง test กับทีมนี้ดูนะคะ อันนี้น่าจะเป็นร็อกสตาร์หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ หรือไม่ก็อีหวานแล้วก็ไม่มีแบบโฮลี่ อันนี้เราจะชนะหรือเปล่าดูสิ ไม่มีโฮลี่นะฝั่งนู้นอะ ว้ายอีหวานโดนล็อกก่อนค่ะ และดูรอบนี้เตรียมขิด นะคะ โอ๊ยไม่ขิดหรอกตลกตลก ใช้ได้อยู่ทีมนี้ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยนะคะ แต่จากที่ฉันลองเนี่ย รู้สึกว่าเราจะแพ้ไอ้นี่เนาะไอทีมพูดอัคคีเนาะอันนี้ต่อเลยนะคะอันนี้ดาวเขาจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็ไม่แน่อาจจะพลิกก็ได้ ใครจะไปรู้ เจอเพียวกับนางบันนี่นะคะ ดูสิจะได้หรือเปล่า นี่กระแทกคืน มาล็อก เรื่อยๆเลย อย่ามาล็อกอีหวานสิ มาล็อกโฮลี่สิ โอ้ยอีหวานตุยเลยอ่ะ ล็อกโฮลี่สิ นี่แหละ อุ้ยไหวปะ อุ้ย แลดูแต่ก็ชนะอยู่นะคะเอางี้นะสู้กับดาวเต็มจบแบบเชิดแบบมั่น ซึ่งเจอทีมเดียวกันอ่ะ <laughs> แบบมั่น แบบสู้กับดาวเต็มเลยไหนขอดูดาวสิ ดาวเต็มดาวตันดาวตันดาวตันแต่นางบันนี่ไม่ตัน อยู่คนเดียว อ่ะจะยังไง ก็ขิดไปเลยค่ะ Eternal ฉันขิดไปเลยค่ะ ก็จบ นะคะ เจอกับอันดับ90ก็ขิดไปเลยค่ะเอาทีมนี้แล้วกันนะคะ ฉันว่าน่าจะเป็นเพียวนะ ใช่ไหม ดูก่อน โอ้ยไม่ใช่หรอ อ่ะมา อาจจะชนะ เริ่มเลย ล็อกโฮลี่ถูกต้อง มาเลย ล็อกโฮลี่ฉันเลยค่ะ นี่แหละถูกต้อง ว้าย ไม่ถูกละอันนี้ไม่ถูกละ อันนี้ไม่ถูกละ นะคะ นี่ไงมันแอบแพ้อยู่นะ เห็นไหมโอ้โหแล้วดาวชีเยอะด้วยไง ดาวแบบผู้ดักคีชีเยอะไงเป็นเพียวเนี่ยรู้สึกว่าเราจะมีโอกาสชนะเยอะนะ ใช่ไหม ล็อกเลยล็อกเลยนี่แหละ กระแทกมัน สรุปก็คือโฮลี่อ่ะมี2 build นะคะตอนเนี้ย ถ้าเล่นทีมเนี้ยโฮลี่ต้องเป็นแบบ cool time ล้วนอ่ะแล้วก็ทำเลือดน้อยๆอ่ะ แต่ถ้าเล่นทีมอื่นอ่ะคือเล่นบิวเลือด ให้แบบจิมิเนาะ โอเค กระแทกเรื่อยๆค่ะ เออเนี่ยน่าจะชนะทีมเพียวนะคะทีมเนี้ย เลอค่ามาก นาอัศนีคือไม่แย่นะคะ damage เยอะอยู่นะเอามาอันนี้รอบสุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นทีมเดียวกันเลยปะอ่ะลองดูลองดู ใช่ไหม
ตามหา
อ่ะใช่
จะต้องได้ยินเสียงนั้นเข้าสักวันหนึ่ง
เอามาวัดกันเลยค่ะ ว่าใครจะแรงกว่า เนาะ กระแทก วายอีหวานโดนล็อกอีกแล้ว วาย ทำไมอีหวานฉันมันโดนล็อกตลอดเลยอะ แล้วทำไมอีหวานฝั่งหนูไม่โดนล็อกคะ นั่น นั่น จบ คือมาแกล้งเวอร์เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะรีวิวประมาณนี้ก่อนเอาแค่ทีมเดียวก่อนนะคะแล้วพูดเลยว่าเทพอัศนีเนี่ยลง arena ได้แล้วแล้วก็เก่งในการลงด่านด้วยเพราะว่าตัวสายฟ้าเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำ damage กับมอนเนี่ยได้แรงมากๆเลยนะพูดเลยว่าการที่ชีได้แยมสโตนมาเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะคะลงด่านได้ลง PVP ได้คุ้มมากเลยควรทำนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะถ้าใครกดไลค์ขอให้เทพอัศนีมาหาจนดาวตันไปเลยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ต้องไปละไว้เจอกันค่ะไปละบาย